การต่อรองราคาที่ยุติธรรมและเหมาะสม ระยะเวลาการขายที่รวดเร็วเข้าเป้า
ถ้าเป็น ดาวก็ให้5ดาวครับพี่เขาช่วยเหลือเต็มที่ครับมันไม่ได้ว่าเป็นการแค่ขายอย่างเดียวมันเป็นการโอนจนจบจนเราได้รับเงินโดยเต็มๆโดยที่ไม่ต้องมีปัญหาอะไร